อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ชีวิตสำคัญที่สุด คือการสื่อเชื่อมกับเต้าในจิต เต้ายิ่งใหญ่ไร้อัตตา การสื่อเชื่อมกับเต้า คือการปล่อยวางตัวฉัน นั่นคือการไม่ร้องขอสิ่งใดๆทั้งสิ้น อันเป็นสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ในการฝึกจิตภายใน กระนั้นก็ตาม ฉันยังเป็นครูที่ดีที่คอยยกย่องและให้กำลังใจกับจุดเด่น และแก้ไขข้อบกพร่องของตน การคอยให้กำลังใจและชื่นชมในความดีงามของตน เป็นการป้อนพลังให้ตนเอง สื่อเชื่อมกับเต้าในจิต ไม่โลภมากจึงอิสระ ไม่โกรธจึงปีติสุข ไม่หลงจึงรู้จักพอ คนเราหากมีเต้า ทุกสิ่งย่อมสมใจดังปรารถนา เราทุกคนล้วนปรารถนาที่จะสื่อเชื่อมจิตยิ่งใหญ่ภายในตน วิธีการสื่อเชื่อมจิตภายในที่รวดเร็วที่สุด คือการเดินออกจากโซนสบายของตนอยู่ตลอดเวลา เดินสู่โซนการเรียนรู้ และเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวโดยตรง ชีวิตคือการรักษาความสมดุล หากไม่มีความทุกข์ยากมาให้ฝึกฝน แล้วจะพัฒนายกระดับชีวิตได้อย่างไร หากจิตมิได้ผ่านการหลอมหล่อจากอุปสรรค สติปัญญาอันล้ำเลิศจะถูกขับเคลื่อนออกมาได้อย่างไร ความทุกข์ทรมานในแต่ละครั้ง ล้วนเป็นโอกาสดีในการยกระดับจิตสำนึกของตน อีกทั้งยังเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตได้อีกด้วย ขอเพียงยืนหยัดอย่างไม่ย่อท้อ สักวันหนึ่ง เราจะสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่แท้จริง อรุณสวัสดิ์ ความคิดแวบแรกของความเมตตา สรรพสิ่งล้วนก่อคุณงามความดี ความคิดผุดขึ้นแวบแรก ก็พบเห็นข้อบกพร่องของคนอื่น จึงเป็นข้อบกพร่องอันยิ่งใหญ่ของตน ความคิดผุดขึ้นแวบแรก ก็พบเห็นความดีงามของผู้อื่น จึงเป็นความดีงามของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว